มาก ร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะจ้าป้า
ให้เธอยกให้ยกให้เธอกิน
อุ้ย
บ้ากลัวเป็ด
เอ้า
โอ้
ไอ้นี่ไปแย่งของเขา
ตักกินเองพี่
เอออยากกินก็หยิบเองดิบาป
เออไปแย่งของ
นี่นี่
ดูดู
น้ำกระเด็นเลย
กระเด็นด้วยเป็นผู้หญิงกินยังไงเนี่ยโอ้
เร่
จ
กิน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 
ำ
พี่โทนี่ หมูอยู่นี่ไม่ใช่เหรอครับ
พี่ไม่ได้อยากกินหมู พี่อยากกินน้องน็อต
พี่โทนี่ครับอย่าเลยครับพี่โทนี่น้องน็อตยังไม่สุกครับ
ก็กินมันทั้งดิบๆอย่างเงี้ย
พี่โทนี่ชอบกินดิบๆนี่ถ้าลากไปกินในน้ำด้วยนะ ยิ่งชอบเลย
โอ้ยเดี๋ยวก็เยอะเลยไม่ดิบดิ
เดี๋ยวมันแจะ นี่นี่โทนี่วันนี้ทำไมแต่งตัวเป็นผู้ชายวันนี้ไม่ได้ทำงานไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าพี่โทนี่เปลี่ยนใจกลับกลายเป็นผู้ชายแล้ว
โอ้ยยินดีด้วยพี่ ดีแล้วอย่าเป็นตุ๊ดเหมือนพ่อผมเลย
แต่พี่ยังเป็น
นี่เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอพวกเธอเนี่ย
คืออย่างงี้อาจารย์ป้าชุดผู้หญิงอะมันซักยังไม่แห้งเลยฮะ ก็เลยไปหาชุดเก่าๆของผู้ชายมาใส่ ใส่ไปก็เขินๆ
แหม ใช่เธอเมื่อก่อนพี่ก็ใส่อย่างนี้แหละ
อืม